ไอเดียสุดเจ๋ง จากอินเดีย รีไซเคิลขยะ ผลิตดินสอจากหนังสือพิมพ์เก่า ในแต่ละปีมีต้นไม้กว่า 8 ล้านตัน ที่ถูกทำลายและถูกตัด เพื่อมาทำดินสอกว่า 2,000 ล้านแท่งทั่วโลก เช่นเดียวกันกับหนังสือพิมพ์ ที่พออ่านเสร็จก็กลายเป็นขยะไร้ประโยชน์ ที่มีมากมายมหาศาลเช่นกัน ด้วยเหตุนี้ ประเทศอินเดียที่แม้ว่าจะขึ้นชื่อเรื่องมลภาวะด้านสิ่งแวดล้อม หรือความสกปรก แต่ครั้งนี้อินเดียขอเสนอไอเดียดี ลดการตัดต้นไม้ ขยะ และคาร์บอน นั่นก็คือ ดินสอรีไซเคิลจากหนังสือพิมพ์เก่า ราเจช ซิงห์ วิศวกรวัย 52 ปี จากรัฐมหาราษตระ ได้ริเริ่มจัดทำโครงการรักโลก ภายใต้ชื่อโกรแปรมีนขึ้นมา เพื่อเป็นช่องทางในการเชื่อมผู้ใช้กับผลิตภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อม จากเหล่านักประดิษฐ์ นักออกแบบ และช่างฝีมือท้องถิ่นในอินเดีย โดยหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจทั้งหลายก็คือ ดินสอรีไซเคิล ซึ่งผลิตจากหนังสือพิมพ์ 100% มีจุดเด่นคือ ไม่ใช้ไม้ในการผลิตแบบดินสอทั่วๆไป อีกทั้ง แต่ละแท่งยังมีลวดลายที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งมีโรงเรียนหลายแห่งได้รับดินสอรีไซเคิลเหล่านี้ไปใช้ในโรงเรียน ซึ่งนักเรียนส่วนมากรู้สึกชื่นชอบไอเดียของดินสอแท่งนี้ แต่ก็ยังมีบางคนที่อยากให้ดินสอนั้นมีสีสันมากกว่านี้ ทางอินเดียจึงคาดว่าในอนาคตน่าจะมีการจัดทำดินสอรีไซเคิลในรูปแบบที่เคลือบสีให้มีสีสันมากยิ่งขึ้น ธัญรัตน์ เพ็ญศรี ผู้สื่อข่าว Chiangmainews รายงาน